รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตคือการเดินทาง และคุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกๆที่ล้วนมีความดี ไม่ว่าคุณจะท่องเที่ยวที่ไหนในประเทศ และทุกๆที่ที่มีความดีก็ย่อมมีธรรมะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
จังหวัดสิงห์บุรี คำว่าจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยมายังไงครับ
มันมีความหมายหลายอย่าง
ตอนที่แล้วเต้ได้รู้ที่มาของจังหวัดสิงห์บุรี
วันนี้นะคะ พวกหนูจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณบ้านคูเมืองของเราค่ะ
ได้พบมัคคุเทศก์น้อย
และนี่นะคะ หอยที่ขุดค้นพบในสมัยทวารวดีค่ะ ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ว่าที่นี่เคยเป็นเมืองคูน้ำล้อมรอบค่ะ
ครับนี่ก็คือธรรมจักรที่แกะสลักมาจากหินจำลองมาจากธรรมจักรตัวจริงที่ค้นพบบริเวณเมืองโบราณบ้านคูเมืองแห่งนี้
เรียนรู้ในยุคทวารวดี สิงห์บุรียุคสุโขทัย
แล้วก็พอมาถึงสมัยสุโขทัยเราจะไล่มาเลยตั้งแต่วัดพระปราง ครั้งนั้นเนี่ย สุโขทัยเจริญรุ่งเรืองทำการค้ากับอยุธยา
อยากจะรู้จังว่าสิงห์บุรีในยุคสุโขทัยจะเป็นยังไง ไปดูดีกว่าครับ ไป ฮะ ที่นี่ที่ไหนกัน โอ้นี่มันพระปรางเก่าแก่มาก ยุคสมัยสุโขทัยแน่ๆเลย สาธุ ที่ที่เต้ยืนอยู่ก็คือวัดพระปรางครับ สวยงดงามมากๆเลย และแถมเก่าแก่มากๆด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเดินชมรอบๆภายในวัดก่อนเลย ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปกราบสักการะวิหารหลวงพ่อศรีกันด้วยนะครับ ความเป็นมาของวัดพระปราง
วัดพระปรางนี้เลขที่ 3 หมู่ 7 ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี พระเดชพระคุณหลวงพ่อศรีเกสโลนี่เข้ามาอยู่ที่วัดนี้หลวงพ่อศรีนี้ท่านอุปสมบทที่วัดสุวรรณราชหงษ์ญาติโยมก็ไปสนทนากับหลวงพ่อศรีนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเข้ามาชมในวัดพระปรางเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดร้างไม่มีพระสงฆ์อยู่มีอะไรต่อมีอะไรน่าศึกษาหาความรู้มากหลวงพ่อศรีท่านก็มานั่งอยู่ตรงข้างพระปรางท่านก็ชอบใจมากว่าวัดนี้ดีหลังจากนั้นมาท่านก็มาอยู่ที่วัดนี้ วัดนี้มีโบราณสถานที่สำคัญก็คือ มีโบสถ์เก่าอยู่ตรงข้างพระปรางในสมัยอยุธยาพุทธศตวรรษที่ 22 23 ก็คือ 400 กว่าปี 2 มีองค์พระปรางนี่ก็สมัยอยุธยา พุทธศตวรรษที่ 22 23 ที่บอกไปแล้วตอนนั้นก็มีวิหาร ที่อยู่ในวัดนี่หลวงพ่อศรีสร้างเมื่อ 2460 และก็เจดีย์ระฆังคว่ำก็สร้างเมื่อ 2460 เช่นเดียวกัน
ติดจากวัดพระปรางเดินออกมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจรอเราอยู่ และสิ่งนั้นก็คือ
โอ้โห แหล่งเต่าแม่น้ำน้อย
โอ้โห นี่มัน แหล่งเตาเผา แม่น้ำน้อย
ถ้าพูดถึงสมัยสุโขทัยสิ่งที่โดดเด่นของสุโขทัยก็คือเครื่องปั้นดินเผา
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเตาเผาครับ
หลักฐานเช่นเตาเผาแม่น้ำน้อยแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในสมัยอยุธยาตอนต้นอยู่ที่บ้านโคกหม้ออำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีตรงนั้นที่โด่งดัง
เหตุที่มีเตาเผาก็เพราะว่าน้ำดีที่นี่ขุดลงไปขุดสระลงไปในวัดข้างหน้าอาตมาเนี่ยมาก่อนก็เป็นสระน้ำขุดสระลงไปลึกๆจะมีน้ำมาตลอดเพราะว่าอยู่ไม่ห่างแม่น้ำน้อย
ทำเลที่ไหนดีเหมาะที่จะทำธุรกิจการค้าก็รู้ว่าที่นั่นเนี่ยมีทำเลที่เหมาะสม 1 ดินดี
ตรงวัดพระปรางนี่ดินดีเขาขุดดินจากข้างวัดพระปรางทางทิศใต้เนี่ยเป็นเรียกว่าหนองบัวก็เอาดินขึ้นมาปั้น ปั้นอิฐปั้นไหปั้นหม้อปั้นอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างก่อสร้างโบราณสถานเช่นสร้างพระปรางนี่ก็ใช้อิฐดินที่วัดนี้
2 มีป่าไม้ดีก็คือเชื้อเพลิง
มีดินดีมีน้ำดีมีป่าไผ่ที่ดีมากเมื่อก่อนป่าไผ่ลำใหญ่มากแล้วก็หนามากเขาก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาเผาเครื่องปั้นดินเผา
3 มีการคมนาคมที่ดี หลังจากสุโขทัยเสื่อมอำนาจแล้วเขาจึงมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านโคกหม้อบริเวณเตาเผาแม่น้ำน้อยนั้นเพราะฉะนั้นแล้วตรงนั้นน่ะ คงจะเป็นชุมชนเก่ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะฮะชาวสุโขทัยรู้ทำเลดีว่ามีทำเลที่เหมาะสม
ที่โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้ ด้านในจะมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกได้ว่า ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนที่ผู้คนประกอบอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผาครับ หู เจกันขนาดกลาง อันเท่าแขนเลย บางอันสภาพสมบูรณ์ บางอันก็เสื่อมตามกาลเวลา
เขาบอกว่า บริเวณนั้นน่ะอดีตเนี่ยพื้นที่2ตารางกิโลเมตรเนี่ยเคยมีเตาเผาถึง200กว่าเตา
และนอกจากนี้ที่นี่จะมีอะไรอีก ช่วงหน้ามาติดตามรับชมกันครับ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ